อยากจะสอบถามนะทั้งน้องตาแล้วก็ทั้งอาจารย์เลยนะครับว่าหมอลำหุ่นสินไซน้อยเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
ตอนแรกนะคะครูเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ครูเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นวิชาที่เด็กไม่ชอบเด็กเบื่อ
ครับอืม
ครูก็พอดีอบรมสินไซโมเดลครูก็ได้กิจกรรมนี้มาก็คือกิจกรรมหมอลำหุ่นครูได้กิจกรรมนี้มาก็มาทำเป็นกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ที่โรงเรียน
ครับอาจารย์
ค่ะโดยที่หลอกล่อให้เด็กเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าถ้าใครอยากเข้ามาในวงหมอลำนี่นะวงหมอลำมันมีทั้งร้องทั้งเล่นทั้งตีกลองทั้งแคนเนี่ยมันสนุกถ้าใครอยากเข้ามาเนี่ยครูขออย่างเดียว
ครับ
ตั้งใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ครูหน่อย แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเนี่ยไม่ต้องหมดก็ได้แต่ขอให้ให้ได้เกินครึ่งทุกคนครูจะรับเข้ามาในวงทันที
ครับ
ค่ะ
อ่าอยากจะถามน้องๆหน่อยอะครับว่าอ่าอ่าน้องตาเป็นตัวแทนแล้วกันว่าเออทำไมเราถึงอยากมาเข้าร่วมกลุ่มอ่าสินไซน้อยครับน้องตา
ที่อยากเข้าร่วมกลุ่มใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เพราะว่าเรารู้สึกอยากสืบสานสืบทอดวัฒนธรรมของเราครับคือเรื่องราวสินไซก็คือหนึ่งของวัฒนธรรมของบ้านสาวัตถีหมอลำก็คือหนึ่งวัฒนธรรมเหมือนกันค่ะเราเลยนำวัฒนธรรมทั้งสองวัฒนธรรมมา
อืม
adapt เข้ากันแต่เราก็คิดว่าถ้าเราใช้การร้องหมอลำเฉยๆมันก็มีให้ดูทั่วไปเราก็เลยใช้
ครับ
กระติบข้าวของเราค่ะมาทำให้มัน smooth แล้วก็น่าดูมากยิ่งขึ้นครับผม
อ่าแล้วหลังจากที่เราได้เข้ากลุ่มสินไซน้อยแล้วเนี่ยเราเรียนรู้อะไรบ้างครับ เราเรียนรู้อะไรบ้างเอ่ย
ได้เรียนรู้หลายอย่างมากนะครับทั้งหนึ่งการร้องหมอลำสองการเชิดหุ่นสามการทำหุ่นนะครับแล้วก็สี่ก็คืออ่าได้เรียนรู้ความสามัคคีแล้วก็ความอดทนความขยันในการที่เราจะออกมาซ้อมแสดงนะครับแล้วก็รู้จักการแสดงได้ดีมากยิ่งขึ้นในการแสดงบวกกับเชิดหุ่นที่เราจะทำให้หุ่นมีชีวิตแล้วก็คนสนใจหุ่นมากกว่าคนร้องครับและให้คนคิดว่าหุ่นร้องออกมาจริงๆครับผม
อืม ครับ อืม
ครับผมแล้วก็ของเราจุดเด่นก็มีเยอะมีหลายอย่างมีทั้งเพจของเราก็เป็นจุดเด่นของเราด้วยครับชุมชนสาวัตถีถือว่าเป็นชุมชนหนึ่งที่มีจุดเด่นหลายอย่างครับทั้งหนึ่งพื้นที่ดีภูมิดีนะคะแล้วก็สื่อดีซึ่งเป็นหลายอย่างที่ทำให้ทางชุมชนสาวัตถีเป็นชุมชนวัฒนธรรมขึ้นมาได้นะคะคุณครูครับแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากนำทุกอย่างที่เป็นของดีของชุมชนเราเนี่ยมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับชมกันผ่านเพจของเราผ่านตัวเราเองผ่านกระติบข้าวแล้วมันก็เลยเกิดเป็นหมอลำหุ่นสินไซน้อยร้อยปีขึ้นมาค่ะแล้วก็ทางชุมชนสาวัตถีก็มีไกด์ที่จะนำเที่ยวทั้งไกด์เด็กแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่จะคอยเสริมเด็กที่ให้ข้อมูลไปแล้วข้อมูลยังไม่ครบถ้วนตามที่เด็กจะพูดด้วยครับผม
สาวัตถี นี่เป็นชุมชนใหญ่ สาวัตถีนี่เป็นชุมชนใหญ่ พวกเราได้ร่วมใจพัฒนา และบวรเราร่วมรักษาสร้างสรรค์กันมามีแต่สิ่งดีๆมีแนว สร้าง แนวสร้างตามทางเสด็จพ่อเศรษฐกิจพอเพียงอยู่อย่างเฮานั้นสูงเย็น
อยากสิเห็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน อยากสิเห็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านชมให้สำราญที่โรงเรียนของเรา สาวัตถีเมื่อเลยหนาเขาตรงที่พวกเราได้สืบสานมา มีงานหน้า งานหน้าค่อยเจอกันไหมให้อภัยหลานหน่อยโตค่อยอ่อนเยาว์เว้าสันนี้อวยพอย่อแขนกับจังหวะเสียงแคนอ่อนละด้วยด้วยฟอน